สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iPhone two Hand Channel นะครับผมวันนี้มีสินค้านำเสนอนะครับ เป็นเจ้าตัว Apple Watch นะครับ ตัวซีรีส์ห้านะครับ โอเคนะครับ ก่อนรับชมคลิปยังไงทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ โอเค มาดูตัวเครื่องกันเลยนะครับ บอกว่าเลย บอกเลยว่า ต้องบอกเลยว่าสิ ไม่ใช่บอกว่าเลย <laughs> โอเคนะครับ หน้าจอนี้บอกเลยว่าสวยๆ แบบนี้เลย เดี๋ยวจะให้ดูกันนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ สวยกริบอ่ะ ไม่โฟกัสอีก นี่นะครับ สวยกริบแบบนี้เลยนะครับ สวยกริบแบบสภาพมือหนึ่งเลยนะฮะ นี่นะฮะ โอเค ประมาณนี้เลย อ่ะ มาดูรอบๆเครื่องนะครับ สวยมากๆ คือพร้อมใช้งานสุดๆไปเลยเนี่ย นี่นะครับ เว้ย ฝุ่นฝุ่นฝุ่น นี่นะฮะ ติดฝุ่นนะครับ ติดฝุ่น ชีวิตเปื้อนฝุ่น <laughs> ไม่ใช่นะครับ นี่ฮะ ครับ สวยๆแบบนี้เลย ดูด้านหลังนะครับ เงามากตัวนี้ เงาแวบเลยนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวเปิดให้ดู ขอเช็ดก่อน มันจะได้เงาเงา <laughs> นี่นะครับ อ้าว ผิดด้าน ขออภัยครับ Apple Watch ตัวซีรีส์ห้านะครับ ขนาดหน้าจอ สี่สิบสี่ มิลนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัว จี พี เอส นะครับ เนี่ยฮะ จี พี เอส and แอล ที อี ก็คือตัวใส่ซิมได้ก็จะมี อ่า นี่ฮะ ตัววงแดงๆตรงนี้นะครับ ตรงเม็ดมะยมนี้นะครับ เนี่ย สวยมากเลยดูดิ สายเสยด้วยดิ สวยแบบนี้เลย เนี่ย นี่ครับ สายแท้ไนกี้แบบนี้เลยนะครับ เนี่ยฮะ สวยๆเลย ใส่ซื้อไปใส่ใช้งานได้เลยนะครับ นะฮะ ตัวเม็ดมะยมนี้นะครับ กดได้ปกตินะครับ นี่ฮะ ไม่มีปัญหาใดๆเลยนะครับ กดได้ปกติเลยนะครับ หมุนได้ปกติเช่นเดียวกันนะครับ เนี่ย หมุนได้ปกติเลย ทัชสกรีนหน้าจอก็ลื่นๆเลย นี่ฮะ ลื่นๆแบบนี้เลยนะครับ ใช้งานได้ปกติเลย อ่ะ มาดูภายในตัวเครื่องกันนะครับ เอา มือไปโดนตัว อ่ะ เม็ดมะยม ลื่นจัด นี่ครับ <laughs> มือผมเป็นไรเนี่ย มือสั่นจังเลย นี่ครับ อ่ะ มาดูที่สุขภาพแบต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ นี่นะฮะ สุขภาพแบตนะครับ โอเค นี่นะครับ แล้วก็มาเช็คกันที่ระบบเสียงก่อน นี่ครับ นี่ฮะ ยังดังสะใจอยู่นะครับ แล้วก็มาเช็คกันที่นี่นะครับ หน้าจอนะครับ ปรับแสงลดแสงนะครับ นี่นะฮะ ปรับแสงลดแสงได้ปกติเลย นี่นะครับ โอเค แล้วก็แอปต่างๆของเขานะครับ นี่นะฮะ เป๋าตังติดตามอะไรต่างๆนะครับ เครื่องคิดเลข สมาธินอนหลับ นาฬิกา เพลง เพลิง สภาพอากาศเนาะ สุขภาพ วัดเรทหัวใจ การออกกำลังกาย แล้วก็ App Store นะครับ เรียกว่าซื้อไปใช้งานกันยาวๆนะครับ ตัวนี้สภาพสวยๆแบบนี้เลย หน้าจอใหญ่ๆเลยนะครับ โอเค แล้วก็อุปกรณ์ที่มีให้เป็นตัวสายชาร์จนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าได้สนใจนะครับ ก็ทักเฟซทักไลน์มาสอบถามได้เลยนะครับ รายละเอียดเกี่ยวกับสเปคเครื่องแล้วก็ราคาจะแจ้งทีที่หน้าเพจอย่างครบถ้วนเลยนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้เท่านี้แล้วกันนะครับ ยังไงไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ